ครับผมสิงห์ณรงค์ ส.ดำเนินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมานานครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
มีผมครับพี่พี่ตองภูนะครับ เพื่อนเพื่อนน้องๆในค่ายช่วย
ก็คือพี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ลุมครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเก้าย่างยี่สิบแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
เราบนสไตล์อะไรครับ
ตายเขาครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามาเจอกับพลอยลุงเพชร
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยแต่ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขามาปะ
ครับไปได้ครับ ก็ศึกษาบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็เขาเขาเหมือนกันนะครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ไปเรื่อยๆต่อยอยู่ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
ครับ แสงเพชร
เป็นไงบ้าง
ครับ
ผลเป็นไงผล
วันนี้
ผลเป็นไงวันนั้นที่เจอ
ผล วันนั้นแพ้แพ้คะแนนครับ
อ๋อแพ้ อ๋อแพ้น็อก
เดิน
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้คะแนนครับ
อืมเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบแปดนี่แหละครับ
อืมอ๋อก็คือเวทนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เราสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับ จุดห้าครับ
อ๋อเกินอยู่จุดห้าอ๋อเดี๋ยวก็วิ่งเอาเนอะยืดกล้ามเนื้อสบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ครับผม เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
คุม ไม่เยอะครับ
คุมมาประมาณกี่กิโลประมาณ
โล
โลโลสองโลได้
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
รวมๆสี่สิบกว่าไฟต์แล้วครับ
สี่สี่ไฟต์ได้เราคนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากแฟนมวยร้อยเอ็ดช่วยเป็นกำลังใจครับ วันนี้ผมสิงห์ณรงค์ ส.ดำเนิน สู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับ